สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง 2 ผู้เล่นที่เกมรับดีกันหน่อยครับ นั่นก็คือทางด้านของอันเดร อิกูดาล่ากับทางด้านของ Jrue Holiday ครับเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ทางด้านของอิกกี้หรือว่าอันเดร อิกูดาล่าเนี่ยนะครับก็เขาได้ไปให้สัมภาษณ์กับ The Athletic นะครับแล้วเขาก็ได้พูดถึงทางด้านของ Jrue Holiday ด้วยนะ ว่าโอ้โห ทางด้านของ Jrue Holiday เนี่ยคือหนึ่งในผู้เล่นเกมรับที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ ที่เขาเคยเห็น แล้วเขาก็ได้ชี้ครับไปที่ NBA Finals ในปี 2021 หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยครับ ที่เขาบอกว่าอันนี้แหละคือหลักฐานชั้นดีเลยทางด้านของอิกกี้เนี่ยครับได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า Jrue Holiday คือผู้เล่นที่ป้องกันดีที่สุดในลีกนะครับเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ป้องกันดีที่สุดที่อิกกี้เคยเห็นเลยทีเดียว แล้วก็ในช่วงเวลาที่จรูเล่นอยู่เนี่ยเขาคือ the best defender เลยนะครับ ทีนี้เขาก็ต่อมาครับว่า เฮ้ย you เคยเห็นหรือเปล่า คุณเคยเห็นหรือเปล่าใน Finals ปีที่แล้วอ่ะทางด้านของ Jrue Holiday เนี่ยต้องไปป้องกันคริสพอลต้องไปป้องกัน Devin Booker เลยนะ นี่คือเรื่องที่ทางด้านของจรูทำได้ดีมากถูกไหมครับในซีซั่นที่แล้วเนาะแล้วทีนี้เขาก็เปรียบเทียบครับว่าเฮ้ยคุณรู้จักไครีเออร์วิงไหม Stephen Curry Kevin Durant เนี่ยพวกคน3คนนี้คือสุดยอดมาก ๆ ในเรื่องเกมบุก ทางด้านของอิกกี้ก็เลยเปรียบเทียบเลยครับว่าใช่ครับ ถ้าในเรื่องเกมรับอะ Jrue Holiday ก็ tier เดียวกับ 3 คนนั้นเลย งงไหมคือเอาง่ายๆนะ ถ้าเทพในเกมบุกคือ Kevin Durant เทพในเกมรับก็ต้องเป็น Jrue Holiday เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ทางด้านของอิกกี้ได้กล่าวไว้นะครับในคำสัมภาษณ์กับ The Athletic แล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทางด้านของอิกกี้เนี่ยได้กล่าวชมทางด้านของ Jrue Holiday ในการเล่นเกมรับเนาะในช่วงปีที่แล้วนะครับทางด้านของอิกกี้ก็เคยได้พูดประมาณนี้ไว้เช่นกัน เขาบอกว่า โอเค โอเค คุณเขียนไว้ได้เลย คุณเขียนที่ผมกำลังจะพูดไว้ได้เลย Jrue Holiday เนี่ยนะ ควรจะได้รางวัล Defensive Player of the Year ถึง 3 สมัย แล้วก็ First Team All Defensive เนี่ย ก็ควรที่จะมีเขาในช่วง 9 ปีหลังสุดด้วยนะครับ โอเค ซึ่งผมก็เข้าใจจุดของอิกกี้นะ เออ ถึงแม้ว่าDPOY หรือว่า Defensive Player of the Year ถึง 3 ครั้งเนี่ย มันอาจจะดูยาก แต่ไอเรื่อง All Defensive Team ในช่วง 9 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ นอกจากนี้นะครับทางด้านของอิกกี้ก็ยังได้ยกเรื่องที่ Jrue Holiday เนี่ยครับไปแข่งในโอลิมปิกด้วยนะทางด้านของอิกกี้นี่ก็บอกว่าคุณเห็นไหมล่ะว่าอะไรมันเกิดขึ้นในทีมสหรัฐอเมริกา ตอนที่ไปแข่งโอลิมปิกเมื่อจรูเนี่ยไปถึงนะครับคือเขากำลังสื่อถึงว่าเฮ้ยจรูอะพาให้ทีมเล่นเกมรับดีขึ้น แล้วเราก็เห็นกันเป็นรูปธรรมจริงนะว่าจรูเป็นคนที่เล่นได้ดีมากนะครับทั้งเกมรับทั้งเกมรุกที่เป็นคนคอยประคองเกมด้วยนะครับซึ่งนั่นแหละเขาก็ได้ยกเรื่องราวต่างๆ นี้ขึ้นมาแล้วก็พยายามจะบอกเราว่าเฮ้ย Jrue Holiday คือผู้เล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ซึ่งถามว่าผมเห็นด้วยไหมแน่นอนครับ ผมเห็นด้วยหลาย ๆ อย่างที่ทางด้านของอิกกี้ได้พูดมา ยกเว้นเรื่อง Defensive Player of the Year 3 สมัยเนี่ยครับ ที่มันจะดู ยากเกินจริงไปสักหน่อยเนาะแต่ว่าก็เข้าใจได้ครับ การที่แกพามิลวอกกี้บัคส์เข้าไปเป็นแชมป์พาทีมสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปถึงเหรียญทองโอลิมปิกอ่ะผมว่ามันพิสูจน์หลาย ๆ อย่างมาก ๆ แล้วนะครับ แล้วเท่าที่ผมไปอ่านเพิ่มเติมมาจากarticle อื่น ๆ เนี่ยโอ้โหเขาก็มีการวิเคราะห์เกมรับของ Jrue Holiday หลากหลายรูปแบบ แล้วก็มีคำตอบว่าทำไมเขาถึงเล่นดีเหลือเกินเนาะซึ่งผมก็โอเค มันไม่แปลกเลยนะครับ ที่ใครจะมองว่า Jrue Holiday คือผู้เล่นที่เกมรับยอดเยี่ยมมากๆเนาะอ่ะถ้าใครคิดยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ